สวัสดีครับพี่น้องครับพอดีผมพาพี่พาน้องนะครับมาเที่ยวนะครับมาตลาดช่องตาอูนะครับท่านผู้ชมนะครับ มามาเที่ยวนะครับตลาดช่องตาอูนะครับท่านผู้ชมมาคนที่มีขายนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ อันนี้ก็กบเขียด กบ
ปีกมี
ครับกบนะครับ เนี่ยเขียด
เขียดค่ะร้อยเดียวค่ะ
เขียดโม่เขียดโม่พี่น้องเขียดโม่นะครับ เขียดโม่ ก้อยผู้สาวครับเดี๋ยวทำงานก่อนอันนี้ไม่น่านะบ่ เห็ดบดถุงอะไรเห็ดบดเจ้า เห็ดกระด้างเกิดอยู่บนขอน <laughs> ถุงละเศร้าบาทพี่น้องนะครับ
รอเด้อจีรอเด้อ
กิโลก็มี อันนี้ไม่ได้ยังแน่นี่ ครับ เจือ อาจิปม
จิบม
จิปมถุงอะไรจิอะไรเขียดกบน้อยเจ้า
กบนี่ร้อยสิบ
ร้อยสิบโอ้ ที่ของเจ้านี่ก็เขียดเต็มอ้วนหอยเต็มอยู่พี่ครับหอย ครับ โอ้ยกบเขียด ทั้งกบทั้งเขียด
แม่นจ้ะแม่น
ทั้งกบทั้งเขียด มาจากทางไหนล่ะกบเขียดนี่
มาแต่ลาทางลาว
มาจากฝั่งลาว
แม่น
อืมอันนี้จิโปม
จิโปมจ้ะ
ครับ ซื้อมาบอกเขาขุดมาครับ
คูดจ้ะคูด
ขุดเอา
แม่น
เออ เขียดติดไปยังไงนะเก็บมาจากไหน
เขียดสามถุงร้อยจ้ะ
สามถุงร้อยไปไต่เฮาไปไต่เอาบ่
แม่นไปไต่
อ๋อไปไต่เอานะครับเขียดมันไปไต่เอานะครับ เขียด โอ้พี่เตรียมมานี่อยู่พี่ครับ กบหน่อย มันกบเลี้ยงหรือกบธรรมชาติ
กบธรรมชาติจ้ะ
โอ้ยพี่น้องนะครับกบธรรมชาติ เอาหวาย หวายหวายหวายครับหวาย หวาย หวายขม หวายหวายหวายพี่น้องหวาย หวายมัดกันไหนหวายจัง
มาละซ่า
มัดละเศร้าบาทอ๋อ อันนี้มันบุญตัวนี้ครับ เออ ครับ หวายมัดละเศร้าบาทพี่น้องนะครับมัดละเศร้าบาทนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ พริกถั่ว ครับพริกถั่ว เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง
อืม
กล้วย
เห็ดกระด้าง
จ้า สี่สิบก็บ่ได้บ่เห็ดกระด้างสามถุงห้าสิบบาท
สามห่อห้าสิบบาท เห็ดกระด้างครับ
ตัวนี้คุณพ่อ
เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง
เอาแปดสิบ ก็เอา เออตัวต้องสิบบาทเอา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 
ปลาหลายนะครับอาหารธรรมชาตินะครับ นี่ก็เขียดได้แล้วเนี่ย เขียดโม่ ครับเขียดโม่เขียดโม่ปลาแข้งหวายบุญนะครับ เห็ดกระด้างครับหลายครับ ช่วงนี้เห็ดอัด เห็ดกระด้างอาละวาดหน่อยนึงนะครับหลาย นะครับ ขายยังไงครับคุณแม่เนี่ย เขียด บักทั่วกล้วยกล้วยหวีหนึ่ง <laughs> กล้วยหวีหนึ่งกล้วยหวีหนึ่ง อ๋อคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อายุเท่าไหร่
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีโอ้เรายังแข็งแรงอยู่พี่น้องนะครับ
โอ้ละหาบ
ยังแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ครับ
เรือเบื้องละเครื่องสอบได้นะ
อ่าครับ
กล้วยเพิ่นหลายอยู่นี่เพิ่นขายยังเหลือหวีเดียว
<laughs> อืม ยังเหลือวีเดียวครับ โอ้ยเหลือวีเดียวขอรอพี่น้อง อืมใกล้จะฮอดปีใหม่หลายย่าอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อครับให้เป็นกำลังใจนะครับให้อยู่ดีไม่แห้งครับให้ร่ำให้รวยขายดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับ ครับเมื่อนี้ damrong Channel เก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับ มาลาลุยตลาดช่องตาอูนะครับโอ้ยเขียดอีโมพี่น้อง เขียดโม่เขียดโม่ อ่าเขียดโม่ถุงกระไรเขียดโม่
ถุงห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ ไปเอามาจากไหนไปไต่มาป่ะ
แมน
หรือเลี้ยงเอา
โอ้ยเดี๋ยวบ่เป็น หวย
ไต่น้ำห่วย
ไต่น้ำหวยน้ำแม่น่า
โอ้ยครับนี่ครับ เขียดธรรมชาติพี่น้องนะครับ เขียดธรรมชาติธรรมชาตินะครับ โอ้ยเราไปดูไต่ครับพี่น้องเลยดู ครับอันนี้เป็นแม่นปูครับ ปู นะครับดูไต่ อืมหน้านางปันสางสองเจ้าบ่ขายอยู่นี่ สองเจ้าแม่นี่อย่างแน่เราของเจ้าเฮ็ดกระด้าง <laughs> เฮ็ดกระด้าง
เขียดเขียดหน้าเขียดเขียด
เอา เอาเขียดครับเขียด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 ช่องตาอูนะครับ <laughs> เขียด อันนี้แม่นี่อย่างนะครับนี่
เขียด
นี่ก็เขียดเท่ากัน โอ
หัว้กระส่าย
เขียดกระไส้ครับ เห็ดกระด้างนะครับ เห็ดกระด้างอารวาสนะครับ <laughs> หลายน้อยนึงนะครับที่ช่องตาอูเข้าอันนี้น้ำเพิง <laughs> น้ำเพิงยังไงนี่
เลือดหานี่ล่ะ
โอ้ครับ ครับ เขาเขียดโม่หลายพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะเขียดโม่นะครับคนไปไต่เอาแม่นบอกครับ เออคนไต่เอานะครับอ่าพี่น้องก็จากฟังคนสอบขอเล่านะครับ ก็นำมาจากนายนะครับส่วนมากนะครับอาหารปลานะครับ นะครับที่ช่องตาอูนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ช่อง damrong Channel เก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับ ครับมาช่องตาอูนะครับ นะครับ ช่องตาอูช่องตาอูนะครับพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนกบ กบ อ่อนซ่อนกบพี่น้อง กบเขียด
ได้บ่นี่หรือสองเที่ยว
อืม ช่องนี้กบเขียด <laughs> ช่องตาอูนะครับกบเขียดลาย นะครับกบเขียดอินโมนะครับออกอาละวาดในช่วงนี้นะครับ ลายนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้อุ้ยเรายังมาหลายเทื่อ
เจ้าก็มาถ่าเราอยู่นี่ได้ เดี๋ยวยังให้เรานำหาเจ้าเลย พ่อก่อน ทาอยู่นี่ได้นี่ทากับ ไปก่อนเด้อ
อยู่กับนอก เรือกับรถเรา
โอ้ยกบ
แอบขนาด
พ่อบอที่มันหลายโพด
กบเขียด
บ้านเฮาอันบ่มี
กบเขียดกบเขียดครับ อ่าเขียดกบกบเขียด เขียดอีโม เขียดอีโมเขียดอีโมครับ กบเขียดพี่น้อง ครับ เขียดอีโมอาละวาด ช่วงนี้เขียดอีโมอาละวาด หลายหลายครับ
เอาไปไว้ใจล่ะ
ครับในตัวนี้สองครับขนไม้ไม้มาท่านในล่างเลยพี่น้องนะครับ มาในล่างเลยครับ ปลาไหลครับ สดๆเลยครับพี่น้องปลาไหล นะครับ ปลาไหลสดๆ ครับปูก็ท่านผู้ชมครับ ปูปูธรรมชาติ เป็นปูธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับอืม ปูธรรมชาติปูธรรมชาติครับ มันเป็นปูธรรมชาติ ผักสมผักขม ผักสมผักขม ปูไม่ไหมพี่น้องไม่ไหมสดๆนะครับ นะครับที่ช่องเทาอูนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับช่อง damrong Channel เก้าแปดภาคกีพนองมาช่องเทาอูนะครับ ท่านผู้ชมครับ น้องใหม่ก็มี
แม่น
ห่อเท่าไหร่น้องใหม่
ร้อยสามบาท
เศร้าบาทพี่น้องนะครับ ครับใหม่ๆสดๆเห็ดกระด้างก็มีพี่น้อง เห็ดกระด้างก็มีนะครับ ปูปูปูตายตัวเนี่ย ยังมัดขาไว้ซื้อ
มาค้าไว้
อ๋อมัดขามันไว้ครับเพราะมัดปอะไรไม่ได้งับเจ้าของ นะครับ เพราะมัดปอะไรไม่ได้งับเจ้าของครับ ครับ
เขาสิใส่เกียร์
ครับ เฉียดอีโม
แปดสิบบาทจ้ะ
โอ้ยมันพอโลป่ะล่ะครับเนี่ย หรือจับใส่รถบ่
จับเลย
จับใส่รถเนาะครับ ครับ
มีร้อยหนึ่งเด้อไว้
เขียดอีโมเขียดอีโมครับ อันนี้ก็เขียดโอ้เขียดอีโมอาละวาดหลาย อาละวาดหลายอาละวาดหลายครับ อาละวาดหลายละวาดหลายเขียดอาละวาด
พูดแล้วย้อนกลับหลัง
เขียดอาละวาดเขียดอาละวาดพี่น้องนะครับอยู่ช่องตาอูนะครับ อ่าเขียดอาละวาดหลายเขียดโม่ <laughs>
ยังได้จ้า
อันนี้แม่นางนี่ครับเขียดคือกันครับเขียดกบ นะครับ
แปดก็ได้ไหม
โอ้ยครับเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ เอาช่องตาอูนะพี่น้องได้เขียดกบหลายนะครับนานี้ครับอาละวาดนะครับ ครับ เขียดปู อันนี้มันปูครับนี่ ปูปูปู ปูนาขาเก ครับเยอะแยะแล้วนะครับ เยอะแยะแล้วนะครับ เยอะแยะแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เขียด เขียดลายครับเขียดอาละวาดลาย <laughs> ซ่องตะอูเขียดลายพี่น้องช่วงนี้เขียดลาย โอ้ยเขียดอีโม ครับ เขียดลายครับเขียดลายครับ
นี่ละเท่าไรนี่
จิปมก็มี
จักโตตัวละขายไปเลยโตจักบาท
โอ้ยมันใส่ถุงขายมันพูดเบิดหมูเนาะ
อืมแล้วก็บ่ได้นับ
สี่สิบปลาย
ลองดูเขียดพี่น้อง
สี่สิบกว่าถือตัวละจักบาท
เขียดลายครับเขียดลายครับ
เอ้ยแน่ถุงหนึ่งถุงหนึ่งเก้าสิบบ่
เขียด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 แห้งแล้วย่างแล้วก็มีพี่น้อง อ่า ย่างแล้วก็มีย่างแล้วก็มีนะครับ เขียดย่างแล้วก็มีนะครับ เขียดโม่พี่น้องเขียดโม่อารวาส
เขียดหมูอารวาส
เขียดโม่อารวาสได้ช่องตาโอพี่น้องนะครับ
เอานี่กบด้วยนี่กบกบ
อันนี้กบครับ ครับ เขียดกบ อารวาส เต็มอยู่พี่น้อง
เต็มนี่จะไหนแล้ว
เยอะแยะเลยนะพี่น้องเขียดกบอารวาสครับเต็มเลยครับ อันนี้เป็นบักหอย บักหอยพี่น้อง <laughs> ครับ เขียดกบนะครับ ครับ เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ครับ โอ้ยมึงดูครับ เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เขียดอารวาสเขียดอารวาสครับเยอะแยะเลยนะครับที่ช่องตะอูนะครับ เขียดอารวาส เยอะแยะเลยได้ยังแน่แล้วครับเขียดโม่ออกอารวาส เขียดโม่ออกอารวาส อันนี้หอย เอาพวกมาหอยมาแล้วพี่ หอยหอย หอยยังไงนี่
หอยเดือจ้า
หอยเดือ โอ้นะครับเครื่องกบเครื่องเขียดเครื่องหอย ออกอารวาสนะครับ เครื่องกบเครื่องเขียดเครื่องหอย
พี่กองนะหาสิบบาท
ที่กองละห้าสิบบาทพี่น้องไอ้กองโจรปวนจะว่าซ้ำกองปวนเอารถ <laughs> ปวมจิปวมพี่น้อง โอ้ยพวกนะครับ
มาพี่กองนะหาสิบบาทนะค่ะ
เยอะแยะเลยนะครับ
พี่หาสิบบาทนะกองแง่ไงแม่
ครับ ของใหญ่ๆครับพี่น้อง คน โจโก้อยู่ครับ
ขี้โปมนะคะเด้อขี้โปมนะคะ
หลายครับ หลายคักหลายคักหลายคักครับ
งามผมมันอ่อนใหม่
เอาเพิงเพิงเพิงพี่น้องเพิงเพิงครับ เพิงครับเพิง เอาเกียดเล่าคนครับห้อมสิเบิดแล้ว ครับเพิงเพิงเพิงครับเพิงครับ ครับที่ช่องตะอูท่านผู้ชมนะครับวันนี้ช่อง damrong Chanal เก้าแปด ไพ่พีพระน้องนะครับมาช่องตะอูนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ นายนี่มาอุดหนุนซอยเราเนี่ยเราขายเขียดนี่ มาดูอยู่บ่
มาเที่ยวซอยลูกแหน่
มาดูอยู่บ่
มาคุมื้อ
มาซูมืออ๋อไปเอามาจากไหนครับนี่
รับเพิ่นมาคือกัน
เอาว่ารับคนมาโอ้เจ้าขายกิโลจังไหนเราจะรับคนมาครับ
กิโลละร้อย
โลละร้อยอ๋อ ครับ
มาเที่ยวซอยลูกนะ
เอามีอยู่ <laughs> ครับ เขาเมาเขาห้าง ฟังเด้อนางเขาห้างเขาเมา <laughs> ฟังเด้อเจ้าเขาเมาเขาห้าง <laughs> ฟังเด้อนางเขาห้างเขาเมาล่องล่ำได้เยอะสองคำนี่แหละ <laughs> เอาเขาเมาแล้วพี่น้องเขาเมาครับช่องตะอูนะครับวันนี้ผมพาพี่พี่น้องนะครับมาเที่ยวมาชมนะครับอ่าช่องตะอูพี่น้องนะครับ นะครับ ครับช่องตะอูช่องตะอูนะครับ โอ้เยอะแยะเลยครับ ครับบุรีบุรี บุรี บุรีบุรี ช่อง damrong Chanal เก้าแปด ครับ ครับ <laughs> เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่คือช่องตะอูนะครับ ครับ ตลาดช่องตะอูนะครับ ผ้าห่มผ้าห่ม ผ้าห่ม หน้าหนาวแล้วผ้าห่ม สินค้าครับเยอะแยะแล้วนะครับ ช่องตะอูนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะครับ
ฝากมา
ครับมีตลาดช่องตะอูนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาพี่ป้าน้องนะครับมาช่องตะอูนะครับ นะครับ สินค้าก็เยอะแยะแล้วนะครับช่องตะอูนะครับ ช่องตะอูช่องตะอู นะครับ ขายดีป่ะ
บ่ปานใด มื้อนี้คนบ่หลาย
คนบ่หลายป่ะ เมื่อใดคนหลายปกติ
แล้วแต่มื้อคือกัน
บ่
แล้ว
ขายจังไดดาบุรีเจ้านี่
มีแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง
แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง โอ้ หลายตัวนี้แหม่
มันมีหลายราคา
เออเพิ่นให้ซื้อได้แค่ห่อเดียว
แม่นเดะ
อืมห่อเดียว ซื้อไปฝากเจ้าหน้าที่ได้อยู่ <laughs> เจ้าหน้าที่
บ่เอาช่วยบ่
เจ้า เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวรอกัน เอามองมองมองใส่ปลาพี่น้องครับยาวๆเลยนะครับ ครับ มองมองใส่ปลาครับอบุรีนะครับ โอ้เยอะแยะเลยพี่น้องไง ของยีของกินเบิดพออยากนะครับ หมดเอิดมีแต่น่าอยู่น่ากิน อันนี้ก็ดีทั่วลิสงขุดมาแม่ใหม่เพราะท่านล่างเลยเนี่ยครับเนี่ย ไม่แท้เลยเนี่ย ไม่จนเพราะท่านได้ล่าง ใหม่ๆเลย ตลาดช่องตะอูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เยอะแยะเลยนะครับ
หาทายจะคิดแล้ว
อืม ครับ เต้นน้องแดงน้องแดงยกเขียด ถุงเท่าไรแล้วเขียดเจ้านะ ฮะ
สี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาทเอา พ่อฟังของเราอยู่ในระบาดของเจ้านี่ครับอ่า สี่สิบบาท อืมซื้อเยอะครับ มีผู้ซื้ออยู่ครับ มีผู้ซื้ออยู่มีผู้ซื้ออยู่นะครับ อันนี้แม่เลี้ยงกระเขียดด้วยกัน ป่าพี่น้องเขียดอารวาสเด้อครับกบอารวาสนะครับช่องตะอูนะครับ
เอาแปดสิบ
เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
เขาว่าเคิงโลก
เอาของโลกเขาก็มาขายเว้ย
เครื่องโลกก็สิกลับมาปนแล้วบาดนี้ตัวมันเหลือเครื่องโลก
ครับ อันนี้ก็เครื่องจักสานครับท่านผู้ชมนะครับ เครื่องจักสานเครื่องจักสานนะครับ แต่ที่ของไฮมวยนะครับท่านผู้ชม นี่มาหาน้องนี่ ขายดี ขายดี <laughs> ครับนี่ก็เป็นตลาดช่องตาอูนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับตลาดช่องตาอูนะครับวันนี้พ่อพี่พี่น้องนะครับ มา
ตัวนั้นร้อยสามสิบยาย
ตลาดช่างตาอูนะครับ ตลาดช่องตาอูนะครับ
หน่วยละร้อยก็มีแม่
ตลาดช่องตาอูนะครับ ช่องตาอูช่องตาอู
มามาซอยเนี่ย
อืม
ถือไหนคนละสี่กระป๋อง
เอาอันนี้ บ้านเพิ่นยังมีงัวอยู่
อืม
ขายเอา
ตลาดช่องตาอู พี่น้อง โอ้ยครับ ครับขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ท่านรับชมฉลองชาแนลเก้าแปดนะครับวันนี้ผมภาพพี่น้องนะครับมาตลาดช่องตาอูนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมเป็นกำลังใจกับช่องซอกกดไลค์กดแชร์ซอกกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เบรกอย่างดีเลย